สวัสดีค่ะพี่ป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กันที่แบบฝึกหัด 2.4 นะคะ หน้า 26 เนาะ แบบฝึกหัด 2.4 จะมีอยู่ 2 หน้าคือหน้า 26 กับหน้า 27 นะคะ เดี๋ยวเราทำหน้าเดียวก่อนเนาะวันนี้เอาแค่หน้า 26 ก่อนนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 เนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ ข้อที่ 1 เป็นการบวก ข้อที่ 2 เป็นการลบ ส่วนข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ก็จะคล้ายกันเหมือนกันนะคะ มาดูที่ข้อที่ 1 นะคะ เดี๋ยวคุณครูพาทำตัวอย่างข้อที่ 1 ให้ดูเนาะ หาคำตอบของ 946,528 บวกกับ 1,472,985 นะคะ เราจะมาดูทีละบรรทัดเนาะ วิธีทำเขาให้หาผลบวกของ 2 ตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็ตั้งเลยค่ะ 9 4 6 5 2 8 บวกกับ ตั้งให้ตรงหลักกันนะคะ ตั้งให้ตรงหลักกัน ถ้านักเรียนตั้งตรงหลักผลบวกออกมาก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะคะ ตั้งตรงหลักกันแล้วนะคะ บวกกันเลยค่ะ บวกจากตัวที่น้อยมาหาหลักที่น้อยมาหาหลักที่เยอะนะคะ8บวก5เป็น 13 ทด 1 2บวก8เป็น 10 บวกตัวทดเป็น 11 ทด 1 5บวก9เป็น 14 บวกตัวทดเป็น 15 คอมมาแล้วก็ทด 1 6บวก2เป็น 8 บวกตัวทดกลายเป็น 9 นะคะ4บวก7เป็น 11 ทด 1 9บวก4เป็น 13 บวกกับตัวทดกลายเป็น 14 ทด 1 เสร็จแล้วนะคะ 1 บวกกับตัวทดอีก 1 กลายเป็น 2 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราที่ได้นะคะก็คือ 2,419,513 นั่นเองเติมลงไปเลยค่ะ 2,419,513 นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อไปมาดูบรรทัดต่อไปค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจาก 946,528 เนี่ยมีค่าประมาณเท่าไหร่ ให้นักเรียน ประมาณเป็นค่าประมาณ ควรที่จะประมาณเป็น จำนวนเต็มแสนหรือเต็มหมื่นก็ได้นะคะ อันนี้คุณครูจะขอประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นแล้วกันเนาะ เพราะว่าคำตอบของเราจะได้ออกมาใกล้เคียงกับค่าจริงที่ได้นะคะ จะประมาณจำนวนเต็มหมื่นให้ดูที่หลักพันนะคะ หลักพันเป็นเลข 6 ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นเวลาปัดปัดใคร ปัดหลักที่เราต้องการนะคะ 4 โดนปัดขึ้นกลายเป็น 5 นะคะ ก็จะได้ 950,000 นะคะ และเจ้าตัวหลัง 985 มีค่าประมาณเป็นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนก็ได้เต็มหมื่นก็ได้ แต่ว่าควรที่จะประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านไหมคะ ก็ได้แต่ว่าคำตอบเนี่ยอาจจะห่างไกลค่าจริงสักหน่อย แต่ก็ไม่ผิดนะคะ ประมาณได้นะ แต่ว่าอันนี้คุณครูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนละกันเนาะ โดยดูที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นเป็น 7 7 ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้น เวลาปัดปัดใคร ปัดหลักที่เราต้องการก็คือหลักแสนนะคะ ตัวข้างหน้าไม่เกี่ยวก็เหมือนเดิม 4 โดนปัดขึ้นกลายเป็น 5 ข้างหลังเติม 0 นั่นเองนะคะ ก็จะได้ค่าประมาณออกมาเป็น 1,500,000 นักเรียนคะสัญลักษณ์ค่าประมาณก็คือเครื่องหมายเท่ากับแต่ยึกยักยึกยักนะคะ เขาเรียกว่าเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ค่าประมาณ ทีนี้บรรทัดต่อมาจะได้อะไรบวกอะไรเท่ากับอะไรนะคะ เราก็เอาค่าประมาณที่เราประมาณได้ 950,000 นะคะ จะได้ 950,000 บวกกับ 1,500,000 นะคะ ทีนี้จับบวกกันค่ะ จับบวกกันก็จะได้0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 0บวก0ได้0 คุณครูบวกลัดเลยนะคะ0บวก0ได้0 5บวก0ได้5 5หลักไหนและหลักแสนเนาะ5 9บวก5ได้14ทด1 1บวก1เป็น2นะคะ ก็จะได้ดังนั้น เจ้า2ตัวนี้บวกกันเสร็จแล้วมีค่าประมาณเป็น 2,450,000 แสดงว่าคำตอบจริงๆเนี่ย พอแสดงว่านะคะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่เราต้องเอาคำตอบจริงๆเจ้าตัวนี้มาคำตอบจริงๆคือเท่าไหร่คะ 241,000เอาใหม่ 2,419,513 เนี่ยใกล้เคียงไหมคะ ใกล้เคียงไหมใกล้เคียงนะคะเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล แค่นี้เองนะคะเขาต้องการที่มาเฉยๆเราจะประมาณเป็นหลักอื่นก็ได้นะคะสมเหตุสมผลถ้าเราประมาณถูกแล้วก็หาผลบวกหรือผลลบที่ถูกต้องนะคะข้อที่2นักเรียนทำเองเนาะเป็นวิธีการ ลบนะคะ เป็นวิธีการลบ ทีนี้ มาดูข้อ3ข้อ4ข้อ5เดี๋ยวคุณครูจะขอทำข้อที่4ให้ดูแล้วกันนะคะข้อที่4เขาให้เราหาค่าประมาณตัวตั้งนะคะแล้วก็ค่าประมาณของตัวบวก เป็นหลักไหนก็ได้ควรที่จะให้ใกล้เคียงกันนะคะควรที่จะให้ใกล้เคียงกันเดี๋ยวคุณครูจะประมาณเป็นยึดเอาตัวที่น้อยกว่าละกันเนาะยึดเอาตัวที่น้อยกว่าเราจะยึดตามตัวที่น้อยกว่าตัวที่น้อยกว่าเนี่ย ตัวตั้งใช่ไหมคะข้อนี้เป็นตัวตั้งเนาะตัวตั้งคือตัวที่น้อยกว่าหลักที่เยอะที่สุดคือหลักหมื่นใช่ไหมคะคุณครูจะประมาณหลักหมื่นมันเนี้ยแหละ โดยดูที่หลักพัน ดูที่หลักพัน หลักพันเป็นเลข 8 ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นนะคะ เวลาปัดใครปัดหลักที่เราต้องการนะคะ 4 โดนปัดขึ้นกลายเป็น 5 ข้างหลังเติม 0 นะคะ 48,761 ประมาณเป็น 50,000 ตัวแรกได้แล้ว ต่อไปตัวบวกค่ะ ตัวนี้เราก็จะประมาณเหมือนกัน เมื่อกี้ประมาณเป็นหลักหมื่นใช่ไหมคะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ต้องควรที่จะประมาณเป็นหลักเดียวกันนะคะ หลักหมื่นประมาณเป็นหลักหมื่น ให้ดูที่หลักพันนะคะ หลักพันเป็นเลข 3 ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าปัดทิ้งเมื่อไหร่ข้างหน้าเป็นยังไง เหมือนเดิมค่ะ แล้วข้างหลังเติมอะไรแทน sorry นะคะ ข้างหลังเติม 0 แทนเลยนะคะ 583,162 ก็จะประมาณค่าออกมาได้เป็น 580,000 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จับ 2 ตัวเนี้ยที่เราประมาณค่าออกมานะคะ จับมันทำรายการบวกกันนะคะ ทีละตัวเลย 0 บวก 0 ได้ 0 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 8 บวก 5 เป็น 13 ทด 1 5 บวก 1 เป็น 6 นะคะ เพราะฉะนั้นประมาณค่าออกมาได้เป็นค่าประมาณ 630,000 นะคะ ส่วนข้อที่เหลือนักเรียนก็ลองทำเอาเองนะคะ ควรที่จะประมาณเป็นยังไงนะคะ ลองทำเอาเองเนาะ สู้ๆนะคะ วันนี้มีแค่หน้าเดียวเนาะ ควรที่จะทำทุกข้อนะคะ จะได้เป็นการฝึกฝนตัวเองนะ วันนี้ขอบคุณพี่ป.4 ทุกๆคนค่ะ อย่าลืมทำหน้า 26 ข้อที่เหลือกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ